สวัสดีครับ Opp นะครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านเด็กอ่อนเสือใหญ่นะครับผมก็วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดนะครับผมก็ได้มีการมาเลี้ยงอาหารน้องๆที่นี่ครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆแต่ว่า ไม่รู้ว่ามีแบบเด็กน้อยที่แบบว่า4เดือนอะไรอย่างงี้ด้วยก็เลยแบบไม่ได้ซื้อนมผงมาแต่ว่าเดี๋ยวครั้งหน้าจะซื้อนมผงมาให้นะครับถ้าสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากเลี้ยงอาหารน้องๆหรือว่าอยากที่จะสมทบทุนร่วมกับมูลนิธินะครับก็ข้อมูลที่ด้านล่างนี้เลยนะครับผม
แม้เธอจะเป็นเด็ก เด็กตัวเล็กๆ แต่เธอก็มีความฝันมากมาย ต้องการความรักและความอบอุ่น ต้องการผู้ใหญ่ที่เข้าใจ มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมเป็นดังบ้านช่วยเธอเดินก้าวไป เพราะอยากเห็นเธอมีรอยยิ้มสดใส แต่งแต้มโลกให้สวยงาม ให้หนูได้มีชีวิตที่ดี บนโลกที่สดใส จิตใจงดงาม อ่อนหวาน เติบโตเป็นคนดีของสังคม ให้หนูก้าวเดินไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันพรุ่งนี้ มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมประคองเธอไว้และคอยเป็นแรงพลังให้กัน คอยต่อเติมความฝัน และมอบความรักให้เธอจำใสเข้มแข็งตลอดไป เด็กตัวเล็กๆ